บอกว่าไอ้คนที่ยืนอยู่นะเป็นตัวเสี้ยมเลยครับ
เออตัวเสี้ยมอ่ะไอ้นั่นไอ้นั่น
พี่เมียวเมียวข้ามไม้บรรทัดด้วยนะ
โหไอเด็ก
เด็กแบบนี้มันจะต้องเจอเรานะพี่
เออดูหน้ามันดูหน้ามัน
พี่รุธกลับมาสิวันนี้ดิวต้องอยู่คนเดียว
พี่เพิ่งนึกออกว่าตอนนี้แอมหน้าตาเหมือนใคร หลังๆมายิ่งหน้าผอมลงเรื่อยๆยิ่งหน้าเหมือนจูเนียร์มากขึ้นเรื่อยๆแต่ทำไมไม่เห็นอยากมีแฟนเหมือนจูเนียร์วะ
แซวเขาเดี๋ยวเขาเล่นตัวเองกลับ
ไม่มี
อ่ะเดี๋ยวเขาจะขอบคุณแฟนคลับแล้ว
ครับครับครับ
ก็ผ่านไปอีกหนึ่งปีนะคะรวดเร็วมากนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนกิจกรรม P N G ตลอดปีนะคะหวังว่าจะใช้ของทัน
พี่เป็นหายใจลึกๆครับ
ใช้ให้หมดด้วยนะฮะที่ซื้อไปนะฮะ
เราก็แอบเกรงใจนะคะก็ขอบคุณที่มาร่วมสนุกทุกๆครั้งนะคะถ้าหากตลอดปีที่ผ่านมาทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะคะก็ปีใหม่เราขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับผม
พี่แมวครับผมจะบอกความลับอะไรให้บางอย่างครับ
ว่า
คุณแม่ผมมาด้วยในวันนี้นะ
เห็นแล้ว
เขามีวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์เราอย่างรวดเร็วมากแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดเลยอย่างอะไรนะดาวนี่เนี่ยนะฮะเขาเทครึ่งขวด
ฝาเดียวแม่ค่ะ ฝาเดียวพอ
เดี๋ยวไม่หมดไงมีอยู่ประมาณสามแสนสามแสนอันเยอะมาก
แม่เราต้องทยอยใช้เรามีปุ๊บเรามีเยอะเราก็แบ่งปันให้กับคนที่เรารัก
เราต้องแชร์นะเราต้องแชร์
นะคะแล้วก็ปรบมือให้กับพี่แมวชนะของเราด้วย
ขอบคุณนะคะ
เอาล่ะตัวแทนจากของแต่ละบ้านเริ่มต้นจากบ้านพี่รุ้ก่อนเลยเชิญค่ะ
แจก
มอบของเลยต้องใช้สองไมค์ดูจริงจังดูจริงจังทางการเขามีวิดีโอด้วย
ชมงาม
อ่ะน้องน้องแอมมาประกบด้านนี้ที่แอมพี่ไปตรงกลางกันเลยค่ะ นี่ตัวแทนจากบ้านก็มีคำพูดมาพูดกับพี่แมวด้วยนะคะ
ครับ
ก็ปีนี้น่าจะเข้าปีที่ห้าที่ติดตามรุดมากับ P N G นะคะ
ตั้งแต่พี่เกดผอมๆนะเขาเดินอยู่
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะแล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมดีๆกับ P N G ก็ต้องขอขอบคุณคุณแมวด้วยนะคะแล้วพวกเราก็หวังว่าคุณแมวก็จะให้โอกาสแฟนคลับและน้องๆ The Star ได้ร่วมกิจกรรม P N G ในปีหน้าด้วยนะคะ
พูดดีพูดดี
ค่ะแล้วก็มีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่อยากจะขอมอบแทนใจนะคะว่าให้คุณแมวระลึกถึงพวกเราเสมอนะคะ
อ่ะ
ในรูปในรูปหล่อมากครับ
ศิลปินประกอบนะคะ
ครับผม อันนี้ตรงผมเปิดพี่แมวเลยครับตรงนี้ ทรงผมที่แมวชอบมากครับ
บ้านที่สองบ้านพี่แอมเลยละกันอยู่ตรงกลางพอดีเชิญค่ะ
เชิญเลย
มีมาไหม
เชิญเลย
มีไหมอ่ะเชิญค่ะ
ขอเชิญเอ่ออะไรดี
กล่าวด้วยไหมอ่าเขินเขินไม่เขินไม่ไม่กล่าว
ไม่อยาก ผมอยากฟังนะฮะ
พี่แอมกล่าวแทนอ่ะ
ไม่ต้องให้มันกล่าวเลยครับ
อ่ะตรงกลางอ่ะปรบมือตัวแทนบ้านน้องแอมด้วยนะคะ บ้านพี่ดิวเตรียมตัวนะคะคนไหนขึ้นเลย
จ้า
ออกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ขอขอบคุณนะคะที่ทางพี่แมวให้โอกาสพวกเราได้มาร่วมสนุกกันก็ปีหน้าอยากให้มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะปรบมือเกลียวกราวค่ะ
คือทุกอย่างมันก็บอกอยู่แล้ว
เหมือน เหมือนฟังบรรยายทางวิชาการ
อ่า ยังถ่ายรูปไม่ทันเลยค่ะ เขินกล้องไงเขินกล้อง ตัวแทนบ้านน้องดิวพร้อมไหมคะ
อยากรู้จริงๆเลยว่าใครจะเป็นตัวแทนของบ้านดิวครับ
นั่นไง อ่ะปรบมือต้อนรับตัวแทนบ้านน้องดิวด้วยค่ะเชิญค่ะ
ขอเชิญหน่อยฮะ แม่ใหญ่แห่งวงการเอ้ยไม่ใช่ ของน้องดิวป่ะ
แม่แม่มาแต่ตัวแม่มาอวยพรอย่างเดียวใช่ไหม
นี่คือ
อ่า
นี่คือต้องบอกว่าเป็นสุดยอดนะครับของบ้านดิวนะครับผมยุทธไหน
เป็นตัวแทนเป็นตัวแทน เอาเอาเอาตัวมาแทน
อ๋ออ่ะ
อ่าเชิญครับสวัสดีครับ
ให้ไปแล้วให้ของไปแล้วงั้นมา
ของให้ไปแล้วนะคะ
อ่า
ต้องขอขอบคุณ P แอนด์ จี
เอามาใหม่เอามามอบใหม่เหรอ
แมว
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ในรถนะคะ ไปมอบดิวให้แทนได้ไหม้
ได พี่แมวหรือเปล่า พี่แมวเอาไหม
พี่แมวครับผมเนี่ยใช้ทำงานบ้านได้ทุกอย่างเลยครับพี่
กวาดบ้านถูบ้านจนสว่างนะคะ
ใช้ใช้หัวนะครับ
แต่ตอนเช้าหลับนะคะ
โอเคครับไปติดต่อครับผม
ก็ ก็ขอขอบคุณ P แอนด์ จี ที่ว่าให้โอกาสดิวแล้วก็แฟนคลับของดิวได้สัมผัสบรรยากาศดีๆอย่างนี้มาตลอดนะ ปีหน้าขอต่อนะคะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมนิดนึงนะคะ
ขอบคุณครับถ่ายรูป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 
ทำไมต้องมีไมค์สองอัน ปรบมือดังเกรียวกราวให้แมวด้วยค่ะ
ต้อง จริงๆพวกเราต้อง
ขอบคุณเรียวขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่แมว
จริงๆ